สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเป็น รถย่ำนาแบบสมัยก่อนสักหน่อยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้โบราณของจริงนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยรุ่นผมยังเป็นหนุ่มๆนะครับเนี่ย ก็เขาก็จะใช้เป็น ฮ่องเต้นะครับผม เด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมเนาะเนี่ย ถ้าเด็กอายุประมาณสิบกว่าขวบนี่ก็ยัง รู้จักกันไหมบอกกันหน่อย <laughs> ก็สมัยเมื่อก่อนนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับใช้ขุบ อ่าแต่สมัยเมื่อก่อนจริงๆเลยนะที่บุรีรัมย์นะครับผมบ้านไอ ที่บ้านผมนะครับใช้เป็นเดินตามนะครับผม สุดคลาสสิกนะครับ แต่ว่าอันนี้ เป็นนั่งฮ่องเต้เนาะ เนี่ยคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะนั่งฮ่องเต้นะครับ แต่ว่าสมัยนี้เขาก็จะนั่งบนขุบกันเลยนะครับผม แล้วล้อก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ รถย่ำนาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับทุกวันนี้ ว่าอันนี้ก็สุดคลาสสิกเนาะ เป็น น่าจะของกระทิงแดงนะครับเนี่ย เครื่อง โอ้เป็นเครื่อง แปดแรงเองนะครับเพื่อนๆ จะไหวไหมเนี่ย เอาคันไหนย่ำมาคันนี้เหรอ อ๋อนึกว่าจะเอาคันแปดแรงนะ
แปดแรงกลัวไม่ไหว
แปดแรงก็ไม่ไหวเนาะอันนี้เก้า สิบเอ็ด
ร้อยสิบ
อันนี้สิบเอ็ดแรงนะครับเพื่อนๆไหวแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนล้อนะครับ เอาตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ อ่า เปลี่ยนล้อนะครับ ตรงว่า โอเค เอาลงเลย
ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบร้อยสิบที่ไหวอยู่แล้วแต่แปดแรงเนี่ย
แปดแรง
น่าจะหนักพอสมควร
เหนื่อย
ได้ไหมงวยวะ
ไม่ไหว
โอเค เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนล้อนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะช่วยลงเปลี่ยนแป๊บนะครับ อันนี้ก็หางกระทิงแดงนะครับ กี่ปีแล้วตาเนี่ย
อืม
ยี่สิบได้ไหม
โอ้ สิบห้าปีแล้วมั้งเนี่ย
แกะกล่องมาเลยใช่ไหม
อืม
จำราคาได้ไหมสมัยนั้น
เอ๊ะจำไม่ได้แล้วว่า <laughs> เท่าไหร่
ถึงถึงห้าหมื่นไหมหัวหางเนี่ย
ไม่ไม่ถึง
อ๋อ
ประมาณ ประมาณสามหมื่นกว่ากว่า
แกะกล่องเนี่ย
อืม
ทั้งหัวทั้งหางเลยนะ
แค่แค่หางอย่างเดียวดิซื้อหางมาอย่างเดียว
อ๋อ
เครื่อง เครื่องนี้ซื้อตั้งหาก
เครื่องนี้แกะกล่องป่ะ
อืม
สมัยเมื่อก่อนนี่เท่าไหร่ตา
มันเท่าไหร่วะ
จำได้ เลยสองหมื่นไหม
เลยเลยอยู่
อืม อยู่ช่วงไหนช่วงประมาณ สามหมื่นกว่า
ประมาณสามหมื่นกว่า
อ๋อ
สามหมื่นสอง
อืม
สี่อะไรเนี่ย
อายุก็หลายปีนะครับผม สิบกว่าปีนะครับ ประมาณสิบห้าปีนะครับผม ใช้งานได้เกินคุ้มจริงนะครับ ก็ ก็หัวหางนี่ก็ประมาณห้าหมื่นแล้วเนาะก็
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม อืม สมัยเมื่อก่อนนั้นเงินห้าหมื่นก็ซื้อนาได้เป็นแปลงๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อนะครับว่าจะไหวไหมนะครับเนี่ยมีลมมึงไหมเนี่ย
มีข้างล่าง
มีเหรอ
เออ
ข้างล่างนู้นเหรอ
เออ
จะเอาลมหรือเอาง่ายๆก่อน
เนี่ยอันเนี้ย
จะเอาอันนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
อ๋อ นึกว่าจะเอาลมก่อนตอนแรกไม่มียกรถนะ
ลงก็ไหว
อ๋อ
ล้อล้อมันล้อมันสูง
อ๋อล้อสูงใช่ไหมอ๋อ
อืม
โอเค อ่ะเปลี่ยนล้อเสร็จแล้วนะครับผมเรารอขยับหัวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าสายพานนั้นไม่ค่อยตรงนะครับกินสายพานนะครับผม สายพานเสียไปเป็นเส้นๆเลยนะครับ ขาดเลยนะครับจะขาดแล้ว อ่ะใส่ขุบเขาเรียกอะไรนะตาเนี่ยขุบใช่ไหม
นะ คุก
สมัยเมื่อก่อนเขาเรียกขุบใช่ไหม
อืม
อ๋อ เรียกขุบนะครับแต่ว่าที่บุรีรัมย์บ้านผมนั้นเขาเรียกเป็น ภูนะครับผม
เรียกอะไรนะ
เรียกภู <laughs> เรียกไม่เหมือนกันนะครับภูนะครับผม เนี่ยแต่ที่นี่เขาเรียกขุบนะครับ เนี่ยแล้วก็มี ทีเด็ดนะครับผม เนี่ยเป็นสิ่ง <laughs> ที่ประเทศจีนนิยมใช้นะครับผม <laughs> ฮ่องเต้นะครับ
ที่
สมัยเมื่อก่อนนะผมก็ยังไม่รู้จักนะครับเดินเอานะเมื่อก่อนนะแต่ว่าคนที่นี่เขา มีมาตั้งนานแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องเดิน อ๋อ อ๋อใส่ไปคนละร่อง ใส่คนละร่องแบบนี้นะครับ กุญแจก็พกไว้แบบนี้เลยนะ
ไว้งั้นแหละ
อ๋อ กุญแจก็ไว้ตรงนี้มือหมุนก็
หมูก็ไว้งั้น
แม่เหล็ก ดูดไว้แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย โอ้แน่นหนาเหมือนกันนะ โขงกระทิงแดงนะครับผม ก็เป็นเจ้าแห่งหลังถนนนะครับความเร็วของเขา ครับโครงกระทิงแดงนะครับ อ๋อเสียงนี่ก็ยังนิ่มอยู่เลยนะครับเนี่ย เสียงยังใช้ได้นะครับผม นี่นะครับสุดคลาสสิกนะครับผม โอ้น้ำนั่นเยอะ โอ้ยังแรงนะครับเนี่ย ก็ทำนาของตัวเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งอะไรนะครับ ประมาณ ประมาณสี่ไร่นะครับผม ไปฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่เร็วแรงโดนใจวัยรุ่นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ได้ความคลาสสิกนะครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับผม โอ้หล่มเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นโคลนดีดีมากเลยนะครับ มองดูเหมือนกับว่าหญ้าจะเยอะนะครับผมแต่ว่าก็เป็นโคลนดีนะครับ ถ้าได้เป็นโคลนแบบนี้เรื่องข้าวงามมันก็ต้องยกให้เขานะครับผม ไม่ต้องเปลือง ปุ๋ยเปลืองยามากนะครับ ก็ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับเพื่อนๆสำหรับการทำนาแบบดั้งเดิมโบราณนะครับผม ทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็จะมีแต่ทีมรถซิ่งนะครับเพื่อนๆมาช่วยกันลงก็แขกก็แป๊บเดียวก็เสร็จเนาะ แต่ว่าแบบนี้ไม่ค่อยจะได้เจอนะครับก็เลยถือโอกาสดีนะครับที่มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม บางโคลนไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องแล้วบางโคลนเนี่ย แต่ว่ารถไปไม่ไหวนะครับผมโอ้ โอ้หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย หนักใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่มีบางคนเอ่อ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆไอ้หญ้านะครับมันจะเข้ามาพันตรงลูกล้อนะครับผม ตรงนี้อาจจะทำให้ไอ้พวกซินล้อนั้นของเรานั้นอาจจะสึกได้นะครับอาจจะมีการเยิ้มเนาะ นะบางโคลนไม่ใช่ว่าจะกันได้เฉพาะโคลนอย่างเดียวนะครับ ต้องของมันต้องมีนะครับสำหรับบางโคลนนะเนาะ จะได้กันพวกหญ้าก็ได้นะครับกันโคลนก็ดีนะครับผม น่าควันออกเลยนะครับ ถึงขนาดต้องมีโหลดนะครับเนี่ย โอ้ตรงนี้หล่มนะครับเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกเนาะเพื่อนๆที่ผมได้ รีวิวรถ นั่งฮ่องเต้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยได้เจอด้วยนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างที่จะหาดูยากแล้วนะครับผม รถสมัยนี้ก็จะมีร้อยสี่ร้อยห้าทั้งนั้นนะครับ แล้วก็จะนั่งไปบนขุบนะครับ ถือว่าโอกาสดีเนาะนานๆจะได้เจอนะครับก็ต้องช่วยกันดูหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นการทำนาแบบดั้งเดิมของโบราณนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าทางภาคอีสานเขา ก็จะเริ่มเอามาใช้นะสำหรับฮ่องเต้นะครับ อาจจะได้นั่งไปบนนั้นนะครับแล้วก็อาจจะ ใช้เป็นหยอดข้าวโพดเนาะหยอดข้าวก็ดีนะครับ ก็น้ำเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังย่ำลงอยู่นะครับเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้ำเยอะเยอะๆแบบนี้แล้วก็มีหญ้าเยอะแบบนี้ก็จะจะย่ำไม่ลงนะครับ แต่ว่าอันนี้ตาทำได้สบายเลยนะครับเนี่ยดูดิ เละเลยนะครับ เป็นยังไง พอแล้ว ให้มันเน่าก่อนนะ
ต้องใส่พานใหม่ก่อน
หืม โอ้ตั้งสายพานใหม่
รู้สึกว่าจะ มันจะเหลื่อม
มันไงมันกินอีกแล้วอ่ะ
ไม่กินนะ
ก็ไม่กิน
กิน
มันเส้นเดียวไงมันไหม้ไว้อยู่แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ใส่สองเส้นนะ
มันไม่ไหม้มันนะ
อืม พอแล้ว
ยัง
อ๋อนึกว่าจะพอแล้ว อืม ขึ้นมาเช็คสายพานนะครับ บิ่งนี้เลยเหรอเอาบิ่งนี้เลยเหรอ อ๋อ โอ้ถ้าบิ่งนี้น้ำอาจจะโอเคหน่อยนะครับ ได้น้ำกำลังดีนะครับผมเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับเนี่ย เดี๋ยวแกก็จะมาย่ำเพิ่มนะครับเพราะว่า หญ้ามันยังลอยอยู่เนาะ ถ้าได้แบบนี้จะแจ๋วเลยนะครับเนี่ยขนาดนี้เนี่ย อ่ะ ได้ที่นั่งเหมาะแล้วนะครับสำหรับตัวผม เนี่ย มีหลังคานะครับแหมเขาท่าเนาะ กันแดดกันฝนได้นะครับผมสำหรับกระท่อมนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับ แกก็มานอนนี่นะครับตอนกลางคืนนะครับนอนดึงน้ำนะครับ แต่นั่งตรงนี้ก็แล้วกันวิวสวยเนาะ <laughs> ก็ใกล้จะได้ รอบหนึ่งไปแล้วนะครับหมายถึงว่ารอบอันนี้นะยังไม่ได้รอบตัดนะครับ หญ้าก็ ประมาณนี้นะครับผม ผักบุ้งเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู จะย่ำเอาแค่บิ่งนี้นะครับว่าลองดูว่าตานั้นจะ ทำได้เนี้ยบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับผม อ๋อตาแกเอา เอาบิ่งใหญ่กว่าเขาเลยนะครับเอาบิ่งนี้ก่อนเนาะน้ำก็ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเละเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เละดีมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีลมไหมนะครับเพื่อนๆต้องลองดูสักรอบก่อนนะครับ ถ้าไม่มีลมก็ จะปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมันเนาะอาจจะให้ดูความคลาสสิกนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ เดี๋ยวเลยตรงนี้ไปก่อน ก็ ไม่มีลมเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ